นักการเมืองนายหนึ่งเกิดตุยขึ้นมา ยมบาลดูข้อมูลแล้ว ก็ได้พานักการเมืองไปชมสวรรค์ก่อน บนสวรรค์เนี่ยก็จะมีเทวดานางฟ้ามากมาย พอชมสวรรค์เสร็จแล้ว ยมบาลก็พานักการเมืองไปดูนรกต่อ เมื่อไปถึงนรก นักการเมืองก็ได้เห็นสนามกอล์ฟ บ่อนการพนัน อบายมุขมากมายและเพื่อนฝูง จากนั้นก็พากันกลับไปสวรรค์ แล้วยมบาลก็ถามนักการเมืองว่า ท่านอยากจะไปไหน สวรรค์หรือนรก ยมบาลได้คำตอบจากนักการเมืองมาว่า อยากไปนรก เพราะในนรกมีเพื่อนมากมาย ยมบาลก็เลยพากลับไปที่นรก เมื่อกลับไปถึงนรก นักการเมืองก็พบแต่ต้นงิ้ว กระทะสีแดง นักการเมืองก็เลยโวยวายไปว่า ทำไมไม่เหมือนที่เคยเห็นล่ะ ยมบาลเลยตอบกลับไปว่า อ๋อ ที่เห็นก่อนหน้านั้นมันคือการหาเสียง ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอหาเสียงเรื่องที่ดินหน่อยละกัน พร้อมกันหรือยัง สาม สอง หนึ่ง
ที่ดิน 40 ไร่ 77 ตารางวา จังหวัดพิษณุโลก อำเภอเมืองพิษณุโลก พื้นที่กว้าง 200 เมตร ลึก 320 เมตร พื้นที่ก็จะประมาณนี้ครับ สถานที่ใกล้เคียงมีอะไรบ้าง วัดเขาไร่ โรงเรียนบ้านป่า ตลาดไทยเจริญ และอีกมากมาย หากสนใจติดต่อได้ที่หน้าโปรไฟล์เลยครับ